สวัสดีจ้าพบกับช่อง Ying Kob Lunla เดี๋ยวนี้นะคะกบจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวสไลเดอร์นะคะ เป็น park แห่งหนึ่งนะคะ เป็น park สวนแอปเปิลนะคะ เดี๋ยวกบจะพาไปเที่ยวนะคะ จะเป็นสไลเดอร์แล้วไปเช่าห่วงยางนะคะ ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้จะไปเที่ยว เที่ยวคนเดียวเพราะอยู่คนเดียว <laughs> จะลองดูซิมันสนุกขนาดไหนนะ อยากตั้งใจมานานแล้วว่าอยากจะไปสไลเดอร์เที่ยวที่ park นี้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ไม่ได้เที่ยวสักทีวันนี้ สมใจอยากแล้วเดี๋ยววันนี้จะไปนะคะ เดินทางไปกัน เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าเดินทางยังไงนะคะ แล้วก็ เราไปเช่าห่วงยางเล่นกันนะคะ ว่าราคาเท่าไหร่ดูซิจะมีคนเยอะไหมนะคะ ไปดูกันนะคะ ไปจ้า แล้วเจอกันที่ สวนแอปเปิลนะคะ ไปเที่ยวสไลเดอร์กันจ้า เดินทางจ้า
นี่เราจะไปเมโทรนี้จ้า เมโทร Kashirskaya เมโทร Kashirskaya นี่วงกลมนี้นะจ๊ะ ไปจ้า เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปกันเลยจ้า เมโทร Kashirskaya เดี๋ยวเราก็จะเดินออกประตูสองนะจ๊ะ
อืมประตูสองนะ ไปกันจ้า เดินยาวๆไปเลยจ้า เดินตรงเลยจ้า เดินไปเลยจ้า ยาวนู่นเลยสุดถนนนู่นเลยจ้า อย่าไปอย่าไป ถึงแล้วจ้าเพื่อนๆ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆ อ่าถึงเมโทรแล้วเดินลัดเลาะไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่เที่ยวกัน ตรงที่เขามีสไลเดอร์สไลเดอร์นะคะ ไปเช่าห่วงยางแล้วก็เล่นสไลเดอร์ ตรง park ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆ โอ้โห วันนี้ลบสิบเจ็ดองศาเนี่ย เฮ้ย อยากเล่นน่ะ ก็เลยต้องมา คนเดียวก็ต้องเล่นนะจ๊ะ ไปเดี๋ยวเราไป ตรงที่หมายกันเลยแล้วกันเนาะ เดินไปเรื่อยๆก่อนนะ หนาว เดี๋ยวโทรศัพท์จะน็อกซะก่อนจ้ะ นี่ เดี๋ยวเราให้เพื่อนๆดูก่อนก่อนนี่ถึงทางเข้าแล้ว เราก็จะเข้าไปตรงนี้เสาร์อาทิตย์นี่เด็กๆจะมาเล่นกันเยอะมากเลยแต่วันนี้วันศุกร์ มันจะมีเปล่า หากลื่นนะจ๊ะ โอ้ยโคโคโค เดินไปเลยเดินไปนู่นถ้าตรงไปนี่ ถ้าตรงไปเนี่ยค่ะก็จะไปโบสถ์ แต่เราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเพื่อจะไปเที่ยวสไลเดอร์เล่นสไลเดอร์ เดินไปเรื่อยๆนะจ๊ะเดี๋ยวถึงที่หมายแล้วจะบอกนะอีกแล้วเราก็ไปทางขวา ตรงไปเลยจ้า ทางขวานู่นมีไฟตรงนู้นเลยซุ้มตรงนู้นนู่นมีไฟก็จะมีซุ้มร้านอาหารเยอะแยะมากมายเลยนี่เป็นหลังๆหลังๆเนี่ยร้านอาหารทั้งนั้นนะจ๊ะ แวะเข้าไปกินกันได้ เห็นไหมคะมีร้านอาหารเต็มเลย เดินเข้าไปชิมได้นะ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆ นี่พอเพื่อนๆมาถึงตรงนี้นะคะ แยกนี้ พอเพื่อนมาถึงแยกนี้เนี่ย นี่แยกนี้นะคะมีจอนี้ด้วยนะเพื่อนก็เลี้ยวขวาไปเลยค่ะ เลี้ยวขวาแล้วก็เดินไปเลยเห็นว่ามีซุ้มเยอะแยะเลยเนี่ย เนี่ยซ้ายมือเนี่ยจะเป็นที่เล่นสไลเดอร์ เดินตรงไปนู่นนู่นนู่นก็เดินไปเลยจ้ะ เล่นห่วงยางค่ะ มีห่วงยางเล่นด้วยนี่ เดี๋ยวเช่าดีกว่า นี่มีที่เล่นห่วงยางด้วย นี่ สวย เออเดี๋ยวเราจะลงไปเล่นนู่นเขาเล่นกันอยู่นู่น เช่าเท่าไหร่อ่ะ แปดร้อยห้าสิบเหรออ๋อสามสิบนาทีสองร้อยห้าสิบ สามสิบนาทีสองร้อยห้าสิบ two hour one hour โอ้ยสามสิบนาทีก็เหลือแหล่แล้ว เอาสองร้อยห้าสิบดีกว่า สองร้อยห้าสิบ โมชนะ <laughs> เอ่อ ตรีสิบมินิท ดา โอเค <laughs> ดาดาดาเด้งกิน สาวสองร้อยห้าสิบนะโอเคเดี๋ยวตังค์ให้เขาก่อน ไปแล้วไปแล้ว เลื่อนแล้ว จืด ไปแล้ว เอาละ ถุงมือก่อนนะ เล่นแล้วครับ ไปไหมอะ เอ้ยไปแล้ว ไปแล้ว
โอ้ยสนุกว่ะโอ้ยสนุก ขึ้นอีก เล่นคนเดียวเป็นอย่างเงี้ย มาคนเดียวก็เล่นคนเดียว โอ้ยสนุก เดี๋ยวไปอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวนี้เราก็ต้องลากแล้วครับ ลาก ลากโทรศัพท์ขึ้นไป ลากนี้ สนุกดี แต่เล่นคนเดียวเพื่อนๆต้องมาหลายๆคนนะ เฮ้ย สนุก สนุกมากเลย เดี๋ยวดูวิวข้างหลังอยู่ใกล้แม่น้ำเลยเห็นปะ นี่ อยู่ใกล้แม่น้ำเลย นี่ อีกรอบนึง ไปอีกรอบ ใส่ถุงมือก่อน ไป ไป ไปนู่น แรงอะ หมวกกระจาย แรงมากเลย หมวกกระจายเนาะหมวกกระจายค่ะ โอ้ยสนุกสนาน โอ้ย แรงมาก โอ้ยลากขึ้นข้างบนกัน สนุกมากอ่ะเมื่อกี้นี่หัวกระจายจ้ะหิมะตกแล้วเริ่มอุ่นแล้ว หิมะเริ่มตก เฮ้ย โอ้ย ขึ้นไปบนเนินนู่น ขึ้นไปบนเนินนู่นต้องขึ้นไปข้างบนเพราะจะได้สไลด์ลงมาอย่าเล่นใหม่ โอ้ย ลาก ลากอันนี้ขึ้นด้วยมือก็ไปอีกรอบหนึ่ง สนุกมาก ต้องไปอีกรอบหนึ่ง ใส่ถุงมือก่อน เดี๋ยวนะเพื่อนใส่ถุงมือก่อนนะ กลัวโทรศัพท์จะน็อกเหลือเกิน นั่งแล้วจ้า นั่งแล้วจ้า ไปนู้นหน่อย ไปนู้นหน่อย ลากไปตรงนู้นหน่อยเขาจะว่า ติ้ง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  ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วจ้าไปแล้ว แล้วค่ะ ขึ้นนอนเลยค่ะ โอ้ย สนุกเล่นคนเดียวยังสนุกเลยเป็นไง โอ้ยโอ้ย โอ้ยสนุกจริง สนุกดุกดุกดุก โอ้ย ไปนะ มาธรรมดาก็ดีเพื่อน ไม่มีคนดีถ้ามากับเพื่อนๆเป็นกลุ่มนะก็สนุกมากเลย แต่ว่า นี่ เล่นคนเดียวก็ยังลากด้วยตูถ่ายด้วย ลากด้วยแล้วมันเป็นเนินด้วยสนุกอะ คนเดียวยังสนุกเลยคิดดูถ้ามากับเพื่อนๆแล้วจะสนุกกว่านี้อีก รีบๆมากันนะจ๊ะ สนุกมากสองร้อยห้าสิบบาทเองสามสิบนาที ถ้าหนึ่งชั่วโมงก็สี่ร้อยห้าสิบ เดี๋ยวเก็บโทรศัพท์ก่อน เดี๋ยวมันจะน็อกหนาวมาก
เพื่อนมานะคะ
อย่าเอาสามสิบนะเร็วมาก อย่าเอาสามสิบนะเร็วขึ้นลงก็หมดเวลาสักชั่วโมงหนึ่งสี่ร้อยห้าสิบโอเค นี่ มีเช่านะคะ ไปแล้วเสร็จแล้ว สนุกหิมะสวยมาก หิมะตก สวยจริงๆเลยคิดถึงทุกคนนะคะ สวยจังเลยหิมะตก เย้ ติ๊งติ๊ง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ วันหลังพาเพื่อนๆมาแล้วจ้ะ วันนี้ไม่ไหวแล้วบ๊ายบายหนาวมากดูมือแดงแจ๊ดเลยจมูกก็ไม่ไหวแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย
ทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งแล้วกดติดตามให้กับช่อง Ying Kob Lunla แล้วท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ